โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยผมก็มาอยู่ในเกม Minecraft อีกแล้ว ก็วันนี้งงแล้วสิว่าทำไมผมถึงเปิดกล้องนะผม เดี๋ยวผมจะมาอ่ะชี้แจงอ่ะเกี่ยวกับตัวผมและช่องของผมนะผม อย่างแรกเลยนะผมก็ขอขอบคุณนะผมอ่า การกดติดตามการคอมเมนต์ให้กำลังใจหลายอย่างนะผมแค่คนคอมเมนต์อะไม่ถึงกับต้องให้กำลังใจแค่คอมเมนต์ถามอะผมก็ดีใจแล้วเออว่ายังมีคนดูผมนะอะไรประมาณนี้
ว้าว
ซึ่งก็ขอขอบคุณนะผม ก็สิ่งที่ผมแบบอึ้งเลยคือแบบแรกๆอะกะคิดว่าอัด Minecraft แล้วลงไปเฉยๆอยู่ๆก็แบบมีคนดูขึ้นมาเฉยอย่างเงี้ยร้อยสองร้อยคนก็แบบโอ้โหช่วงนั้นก็ดีใจอ่ะเออแค่ร้อยสองร้อยวิวก็ดีใจแล้วมัน ก็ช่องเราเป็นช่องเล็กกันเนาะแล้วก็ขอขอบคุณสำหรับห้าร้อย sub ด้วยนะขอบคุณจริงๆเลยนะผม
ว้าว
โอ้โหในการลงคลิป Minecraft ตอนนี้เรามาถึงยอด sub มาถึงห้าร้อย subscribe หน่อยๆแล้วนะผม ซึ่งแรกๆก็แบบไม่ได้อะไรนะเออแบบเออมันเผื่อจะมีคนผ่านมามั้ง ร้อยสองร้อยเนี่ยคนดูเนี่ยแล้วอยู่ๆก็ขึ้นเป็นสามร้อยสี่ร้อยนะแล้วมีคลิปนึงก็ขึ้น สองพัน คนดูก็ขึ้นกระจุยนะผมสำหรับผมนะผมมันถือว่าเยอะมากแล้วขอขอบคุณจริงๆนะผม แล้วก็ทุกกำลังใจนะผมที่คอยคอมเมนต์นะผมถึงจะไม่มากก็ มันก็ยังทำให้ผมแบบมีกำลังใจในการทำคลิปต่อนะผมก็ขอขอบคุณจริงๆนะผม ก็ อ่ะผมจะมาชี้แจงเกี่ยวกับการทำคลิปนะผมอ่ะเรื่องของตัวผมจบไปแล้วนะอ่ะวันนี้มาบอกกับเกี่ยวกับการทำคลิปซึ่ง ในการทำคลิป Minecraft ในการทำสวนสัตว์ของอ่าสวนสัตว์ของผมเนี่ย อ่าผมจะทำไม่ไม่ถึงกับเป็นสิบ ยี่สิบ part หรือยี่สิบ อ่ายี่สิบคลิปหรอกสำหรับเซิร์ฟนี้ ก็ ผมก็จะพยายามทำสวนสัตว์ให้ได้เร็วมากที่สุดนะผมเท่าที่จะทำได้นะผมซึ่งตอนนี้ผมมีแผนคิดในหัวแล้วคือผมจะไปเล่นอีกเซิร์ฟหนึ่งนะผมจะไปสร้างเซิร์ฟใหม่นะผม หรือว่าไม่ก็ไปเล่นอีกเซิร์ฟหนึ่งแต่ไม่ต้องสร้างใหม่เป็นเซิร์ฟที่เล่นไว้อยู่แล้วนะผมแต่ไม่ได้อัดไว้นะผมซึ่งมีเพื่อนๆผมเล่นอยู่ด้วยนะผมแต่เป็นเซิร์ฟที่แบบว่าคนละ mod กับอันนี้นะผม ซึ่งจริงๆผมจะอัดเป็น part หนึ่ง part สองไปก็ได้แต่ ผมคงแบบไม่ได้มานั่งคุยอย่างนี้นะเพราะเพื่อนผมก็ไม่ได้อินกับการทำคลิปของผมด้วยนะผมก็เลยไม่ได้อัดมานะผม ซึ่งบวกกับการกล้องเว็บแคมผมมันมีปัญหานะผมเลยไม่ได้เปิดแล้วก็บวกกับ คลิปนะผม คลิปแบบเบลอมั่งเงี้ยเป็นเพราะสาเหตุการปรับอะไรของผมไม่รู้ นะผมแต่ตอนนี้ก็ลงตัวแล้วนะผมอ่าต่อจาก part ที่แล้วในการสร้าง ที่อยู่ของเจ้าหมี Dropbear เนี่ยนะ ก็เล่นผมแบบเหนื่อยเหนื่อยมากนะผม ก็ตอนนี้ก็มันเสร็จไปแล้วนะผมคือแบบผมเหนื่อยจริง ซึ่งวันนี้ผมจะเลี้ยงก็คือจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ตัวได้มั้งสี่ตัวเนี่ยแหละ อืมสี่ตัวสี่ห้าตัวเออประมาณนี้ซึ่งสี่ตัวเนี่ยผมได้ไปจับมาแล้วนะผมซึ่งมันไกลมากผมไม่คงไม่อัดมา ลงไว้หรอกมันไกลผมต่อให้แบบ speed ก็แบบโอ้โหต้องเร็วแค่ไหนอะ นานมากผมจับมาอย่างละสองตัวซึ่งจะมีงู ที่ที่อยู่ทะเลทรายงูทะเลทรายเออแล้วก็กบทะเลทรายที่อยู่นะผมจะเรียกอย่างนั้นผมจะไม่เรียกชื่อเต็มแล้วกัน อย่างงูก็งูหางกระดิ่งเนี่ยผมคงไม่ต้องเรียกชื่อเต็มผมก็เรียกงูทะเลทรายนี่แหละเออจะได้เข้าใจง่ายเพราะมันอยู่ทะเลทรายนะผม ต่อไปก็จะเป็นเต่านะผมที่เราเจอในไบโอมสวอมนะผมแล้วก็ มีมดเหมือนเดิมแต่เป็นมดตัวลูกเอามาใส่ในกระจกในตู้ปลานะผมซึ่งผมได้ทำไว้แล้วซึ่งตัวต่อไปผมก็จะเป็น แมงวันที่เห็นแบบบินตัวอย่างก็ผึ้งเงี้ยบิน นะผมจะถามว่าเออทำไมเลี้ยงสัตว์แบบนี้เอาผมมันเป็นสวนสัตว์อะเราก็ต้องมีสัตว์ไงแต่เป็นสวนสัตว์ที่ไม่เหมือนใครไงสวนสัตว์ที่ไหนเขาเลี้ยงแมงวันเนี่ยโอ้โหอย่างสวนสัตว์เราเลี้ยงครับสวนสัตว์เราเลี้ยง ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้จับมานะมีแค่หนึ่งตัวเดียวแมงวันที่ไม่ได้จับเดี๋ยวเราออกไปหาจับที่หลังได้นะผม ก็โอเคเราก็มาอยู่ที่หน้าที่เราจะใส่เจ้าพวกนี้ลงไปนะผมก็ผมได้ทำมาไว้หมดแล้วตู้ไหนตู้ไหนผมได้ทำมาหมดแล้วได้ใส่ชื่อหมดแล้วในงู งูทะเลทรายจะได้ไม่งงเนาะแต่แบบ งูทะเลทราย แต่ไม่มีทรายเลยเออเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนตู้ก็ได้ เออเต่านี่เต่าเดี๋ยวเอาไว้อันนี้ดีกว่าเดี๋ยวสลับสลับ นะผมก็ได้จับมาแล้วนะผมผมหวังว่ามันจะไม่หายนะถ้าเกิดหายนี่อดเลยนะผมได้ใส่กระจกไว้แล้วเดี๋ยวเช็คก่อน อ่าโอเคยังอยู่นะซึ่งมดก็ได้ปิดไว้แล้วปิดกระจกทุกบานอะ สัตว์อันไหนที่ผมไม่เคยเลี้ยงอะผมจะตั้งชื่อไว้นะผมกลัวมันหายนะผมกลัวมันเป็นตัวแร ซึ่งแบบผมบอกเลยว่าเสียงโคตรดังมาก อ่าเดี๋ยวผมจะใส่ตัวไหนก่อนดี เนี่ยปลาชียังเหลืออีกอันนึงด้วย โอเคเดี๋ยวเต่าอยู่นี่ คือแบบ งูแม่งร้องโคตรดังอะ <laughs> ร้องร้องดังมากจริง โอเคเต่าอยู่นี่ อ่าเดี๋ยวผมจะเทใส่ไปเลย ป่ะ เดี๋ยวรอขึ้นมาก่อน ไม่ก็ผมจะต้องตักน้ำออกไป นี่เลยโอ้โหใบไม้หายไปอันหนึ่งไม่เป็นไร โอเคเราได้เต่ามาใส่ไปแล้วปิดปาบปาบ โอเคประมาณนี้ น่าจะเดินผ่านมามองเห็นนะ ซึ่งมีอยู่บ่อเดียวก็เอออยู่ๆก็ได้แหละ นะผม โอเคต่อไปก็จะเป็นเจ้างูนะผมโอเคผมหวังว่าจะไม่โดนมันกัดนะผม ปาบคือผมหาอย่างหนึ่งคือ อะไรวะน่ะ ก็ผมฮาอย่างหนึ่งก็คือการถืองูคือแบบ โคตรทุเรศอ่ะคือแบบ ทุเรศมากอ่ะอย่าอย่าไปคิดเยอะนะคือแบบโคตรโคตรทุเรศอ่ะจริงเอางูมาใส่นี้ซึ่งน้ำผมทำเยอะไปหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะใส่งูไป อันนี้ผมจะใส่หินแหละ อืม ซึ่งบล็อกในตัวผมก็มันไม่มีแล้วอ่ะ โอเคงู เดี๋ยวไปจับอีกตัวหนึ่ง อ่าอยู่นี่อยู่นี่ กันนะเว้ยอย่ากันนะเว้ยเราเป็นมิตรโอ้พ่อค้านี่มาขายอีกแล้วเดี๋ยวผมจะดูก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจ ใส่ลงไปผมหวังว่ามันจะไม่กัดกัน ไหนมีอะไรมาขายมั่ง อืม แผนที่นี้แหละ โอเชียน คือแบบมันเป็น มันไม่ มันไม่น่าไปอ่ะ เออ ไม่ค่อยน่าสนใจอ่ะ เราปล่อย ปล่อยผ่านดีกว่า โอเค ต่อไปก็จะเป็น อ่า มด โอเค มด มด ผมจะ โอ้โห ต้องระวังนะเนี่ย ผมไม่มีบล็อกอะไรมาปิดเลยอ่า นี่ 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 ผมมีนี่ ผมมีนี่ อันนี้เลย แต่ทีนี้ ท่านี้มันถือแปลก โอเค น่าจะได้อยู่แหละ มดสองตัว ปาบ ปาบ มด เรียบร้อย อยู่อย่างนี้แหละ ต่อไปก็จะเป็นเจ้ากบตัวสุดท้ายผมผมบอก ปาบ ใส่เข้าไป ปาบ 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 ไหนดูซิ ลงทรายไหม ผม ผมก็ใส่ทรายไว้นะ แล้วก็บวกน้ำไว้ด้วยนะ อืม จริงๆอะมันไม่ต้องมีน้ำก็ได้ แต่ผมใส่ไว้ เออ ส่วนเจ้ามดก็ อืม ยังไต่กำแพงอยู่ นี่นี่นี่เวลามาลงทรายมันจะเป็นอย่างนี้ ปาบ ปาบ เห็นไหม เออ มันตัวมันค่อนข้างที่จะน่ารักนะ เออ โอเค ตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแล้ว เดี๋ยวค่อยมาซ่อมทีหลังละกัน ของจริงๆอะผมอะชอบ ผมจะทีหลังอะผมจะเตรียมไว้แล้ว ผมชอบลืมนะ คนที่ชอบลืม ลืมของแบบวิ่งไปกลับไปกลับตลอด ส่วนเรื่อง อ่า นี่ผมจะไปนอน ผมไม่อยากปะทะกับซอมบี้
A few minutes later.
อ่าฮะ ไม่พอ ก็ปนๆไปแล้วกัน นี่แหละ เราขุดอันนี้ก่อน ผมอยากจะให้ดินมันสีเขียวเร็วๆอะ โอเค ไหนมาดูของตกแต่งที่เรามีหิน อ่า ตอนนี้ไม่มีเลย ผมอยากได้ไม้สักหน่อย อันนี้มีแล้ว โอเค นี่เลย ห้องแบบประมาณนี้ก็ ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะ แต่ว่าเราเน้นให้มันสูงหน่อย ให้มันบิน ให้มีที่บินหน่อย ผมก็เสียเหมือนกันว่าผมไม่อยากให้แมงวันมันหายไปเลย ผมหวังว่ามันจะไม่หายนะ อ่าฮะ ตรงนี้ ว่า เฮ้ย มันไม่ได้ อือฮึ ผมจะต้องวางหินก่อน นี่เลย โอเค ให้มันเป็นธีมเดียวกันก่อน มันจะได้ไม่ทุเรศ <laughs> คือเสียงกบ เสียงกบมัน มัน มันดังมากอะ <laughs> โอเค ใส่ไป ประมาณนี้ อือฮึ แล้วเราก็ เออ เราต้องใช้กระจก แต่ แต่เอาไว้ก่อน เราจะต้อง เอ่อ ทำประตูด้วย เราจะได้เปิดเข้ามา อือฮึ เอาเป็นประตูตรงนี้ โอ้ ตก โอเค เราใช้ประตูอันนี้ เราก็ เอากระจกมา อือฮึ เราจะตกแต่งข้างในดีไหมเนี่ย เรายังไม่ได้ใส่ พวก พวก แสงไฟเลย โอเค ขุดไปมั่วๆ โอเค เราก็ไม่ต้องทำให้มันสวยมากนะ มันก็ไม่ได้มีอะไรนะของแมงวัน อือฮึ ถังปุ๋ยมันใส่เล่นก่อนเนี่ย เอาใช้เป็นไฟ อันนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้ว อันนี้ด้วย อันนี้มาหนึ่งอัน อือฮึ ใส่ไปเล่นๆ ไฟห้อยไว้ ตรงนี้ อืม ในโกโก้ ใส่ไปเล่นๆ สร้างไว้ แล้วเราก็จะมี อันนี้ อ่ะ แต่งไป แต่งไปสวยๆ ถึงมันจะดูไม่สวยก็เถอะ โอเค ประมาณนี้ อ่า ใส่กระจก โอเค อือฮึ อือฮึ ใส่นี้แน่เข้าไป โอเค ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว อ่า ผมใส่เป็นอย่างนี้ดีกว่า นี่ หลอดไฟอย่างนี้ไปเลย ถึงจะดูแบบธรรมดา ธรรมดา เปิดมา โอเค เราไปตามหา อ่า เจ้าแมงวันกันเลย อือฮึ มานี่เลย โอเค ตั้งชื่อแล้ว ลงมานี่เอ้ย โอเค ไม่งั้นมันจะหายนะผมอย่างเมื่อกี้เนี่ยหายนะผม นี่แต่ยังดีนะเจอใกล้บ้านหรือว่าเป็นตัวที่ผมทำหลุดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ เฮ้ยไม่ให้แล้วเว้ย โอเค มาผสม ปั๊บ ผสมพันธุ์กันเลย ปั๊บได้ลูกน้อยออกมาแล้ว ลูกแมงวันเขาออกกันอย่างนี้นี่เองมันไม่เป็นหนอนก่อนเลย ปั๊บตั้งชื่อไว้ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะผมสำหรับแมงวันของเรา ดูบินว่อนบินว่อนโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ทำได้สัตว์หมดแล้วนะผมก็ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวรอติดตามต่อนะผมว่าเราจะสร้างอะไรต่อแต่ก็บอกไว้แล้วแหละว่าอาจจะเป็นนกนะผมนะผมเป็นไปได้นะผม ก็โอเค ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะผมก็อีกอย่างหนึ่งนะผมผมตอนนี้ผมมีเพจเป็นของตัวเองแล้วนะผมก็ไปกดติดตามได้นะผมก็เอาไว้อัพคลิปนะผมแล้วก็แจ้งข่าวสารนิดหน่อยนะผมถึงไม่มีคนก็ ช่วยๆกันหน่อยนะผมแล้วก็มี อ่า Facebook ไอ จี ติดตามผมได้นะผมก็โอเคเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะผมก็โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย